เรื่องมนุษย์เป็นคนขี้โกงนั้นคงมีตั้งแต่สมัยอาดัมและเอวาเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ พระเยซูเจ้าเมื่อเล่าเรื่องผู้จัดการขี้โกงของบริษัท หาทางออกให้ตนเองด้วยการโกงบริษัทเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อให้ลูกหนี้ของบริษัทต้อนรับเขาเมื่อตกงาน พระองค์เห็นว่า เขาฉลาดแกมโกงรู้จักเอาตัวรอด จึงอยากจะสอนเรา มิให้ทำตามแบบอย่างของเขา แต่ให้เฉลียวฉลาดคิดถึงอนาคตของตัวเองว่า เราจะจัดการชีวิตของเราในฐานะเป็นบุตรแห่งความสว่างอย่างไร ในบทอ่านที่หนึ่งเราเห็นนักบุญเปาโลไปประกาศในดินแดนที่ยังไม่เคยได้ยินเรื่องพระเจ้ามาก่อน ทุกวันนี้เราก็มีพระสงฆ์นักบวช และคริสตชนไปประกาศพระวรสารในดินแดนที่ผู้คน ยังไม่เคยได้ยิน ข่าวดี พวกเขาพร้อมที่จะไปอยู่อย่างยากลำบาก เพราะต้องเรียนรู้ภาษา วัฒนธรรมและหลายครั้งได้รับการต่อต้านจากชุมชนที่ถือศาสนาดั้งเดิมมาแล้ว ที่เขาต้องไปเพราะเป็นคำสั่งของพระเยซูเจ้าว่าท่านจงไปสั่งสอนนานาชาติให้มาเป็นศิษย์ของเรา จงรู้ไว้เถิดว่าเราอยู่กับท่านทุกวันจนถึงวันสิ้นพิภพ มัทธิวบทที่ 28 ข้อ 18 ถึงข้อ 20